สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง ขณะที่ผมขับรถมา ช่วงบ่ายๆ วันนี้นะครับ ผมเจอเต่าตัวหนึ่ง กำลังจะเดินข้ามถนน ผมก็เลยต้องอุ้มเขามา ถ้าไม่อุ้มมา รถต้องเหยียบแน่นอน เป็นเต่าที่ตัวใหญ่มากๆนะ ดูกันเลยนะครับ นี่ อืม ตัวใหญ่มากๆเลยครับ <laughs> ตัวใหญ่มากๆ <laughs> เฮ้ย เออ เขาฟังด้วยเนี่ย <laughs> เขาฟังด้วย เขาฟังด้วย เออ <laughs> อืม ฟังฟัง เดี๋ยวก็จะเอาไปปล่อยเนาะ หาแหล่งอาหารที่สมบูรณ์ สมบูรณ์ แล้วก็ ก็จะเอาเขาไปปล่อย ในที่ที่ปลอดภัย และก็คนที่อยากมีอายุยืน อานิสงส์ในการปล่อยเต่าครับ ต้อง เอ่อ คือปล่อยเต่าครับ เป็นอานิสงส์ที่ทำให้เราอายุยืน นะครับ อืม โอเคนะ ไปปล่อยเต่า ปล่อยปลา ปล่อยเต่า ปล่อยนก ปล่อยสัตว์ใหญ่ โคหรือกระบือก็ได้นะครับ เป็นสัตว์ใหญ่ ได้อนุ ได้อานิสงส์ ได้บุญทุกๆรายการเลย โอเคนะครับ